เก้า นักมวยปล้ำที่คว้าแชมป์โลกได้มากสมัยที่สุดใน WWE อันดับที่ เก้า Sting คว้าแชมป์โลกทั้งหมดอยู่ที่ สิบ สมัย แบ่งเป็นแชมป์โลก WCW รวม แปด สมัย และแชมป์โลก NWA อีก สอง สมัยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ไม่นับสมาคมเล็กอย่าง ที เอ็น เอ นะครับผม อันดับที่ แปด The Rock สิบ สมัยเช่นเดียวกันกับ Sting นะครับ โดยแบ่งเป็นแชมป์โลก WWE แปด สมัย และแชมป์ WCW อีกเช่นกัน สอง สมัยนะครับผมอันดับที่ เจ็ด ครับ Brock Lesnar อีก สิบ สมัยเช่นกันครับ มีแชมป์ WWE เจ็ด สมัยนะฮะ และแชมป์ Universal อีก สาม สมัยครับ อันดับที่ หก Edge คว้าแชมป์โลกไปทั้งหมด สิบเอ็ด สมัยด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE สี่ สมัย และ World Heavyweight Championship เจ็ด สมัยนะครับผม อันดับที่ ห้า Hulk Hogan สิบสอง สมัยนะครับ แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE หก สมัย และแชมป์โลก WCW อีก หก สมัยครับผม อันดับที่ สี่ Triple H สิบสี่ สมัยนะฮะ แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE เก้า สมัย และแชมป์โลก World Heavyweight Championship ห้า สมัยครับ อันดับที่ สาม Randy Orton สิบสี่ สมัยเช่นกันครับ แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE สิบ สมัย และแชมป์โลก World Heavyweight อีก สี่ สมัยครับ อันดับที่ สอง นะครับ ในตอนนี้คือ Ric Flair The Nature Boy สิบหก สมัยนะครับ ผู้ที่เคยถือสถิติแชมป์โลกมากที่สุด แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE สอง สมัย แชมป์โลก WCW หก สมัย และ NWA อีก แปด สมัยด้วยกันนะครับ และปัจจุบันนี้อันดับที่ หนึ่ง ตกเป็นของจอห์นซีนาแต่เพียงผู้เดียวครับ แชมป์โลกรวมกันทั้งสิ้น สิบเจ็ด สมัยครับ โดยแบ่งเป็นแชมป์โลก WWE รวม สิบสี่ สมัย และแชมป์โลก Heavyweight อีก สาม สมัยนั่นเองครับ โดยสถิติทั้งหมดนะครับเป็นการนับแบบที่ให้การยอมรับจากสมาคม WWE นะครับผม